Action เบื่อละเซ็งจังเลยเบื่อวิ่งดีกว่า น้อง น้องน้องที่วิ่งอยู่นั่นแหละน้องมาหาพี่หน่อยสิน้อง
มาทำไมมาทำอะไร
โอ้โหใจเย็นๆสิน้อง
ชื่อนิกไม่ได้ชื่อน้อง
เออนิกก็นิกนัดอยู่ไหม
ไม่อยู่
จะมาโกหกนะบอกนะว่านัดอยู่ไหน
ไม่อยู่ก็คือไม่อยู่
นิก
พี่นัทออกมาทำไม
ครับอีตรงที่คุยกับคนเนี้ยใส่ความรู้สึกว่าฉันไม่ชอบแกมากกว่านี้ แกทำให้พี่ฉันต้องกลับมาอยู่บ้านเนี่ย มันต้องมีปัญหากับพี่ฉันแน่ๆเราเข้าใจเช่นนั้นไม่ใช่เวลาคนนี้มาพูดหนูจะพูดกับเขาไม่ดีเข้าใจไหมลูกขออีกทีหนึ่งนะลูกนะใช้สายตาชัดๆอีกนิดนึงลูกโดยรวมดีแล้วลูกบทโอเคแล้วล่ะแต่ขอความรู้สึกลูกเอาความรู้สึกมาใช้ พร้อม คิว5 4 3 2 action เบื่อละวิ่งเล่นดีกว่า น้อง น้องที่วิ่งอยู่น่ะน้องน้องคนนั้นน่ะมาหาพี่หน่อยสิ
มาทำไมมาทำอะไร
โอ้โหใจเย็นสิน้อง
ชื่อนิกไม่ได้ชื่อน้อง
เออนิกก็นิกนัดอยู่ไหม
ไม่อยู่
อย่ามาโกหกนะบอกนะว่านัดอยู่ไหน
ไม่อยู่ก็คือไม่อยู่
นิก
พี่นัทออกมาทำไม
ขาผ่านนะมันต้องเล่นแบบนี้ลูกเล่นด้วยความเชื่อไอ้รอบสองรอบแรกเนี่ยหนูเล่นเพราะหนูกลัวบทผิดแต่พออันนี้ล่าสุดเนี่ยไม่ต้องกังวลบทแล้วพอหนูไม่กังวลบทปุ๊บอารมณ์มันก็มาใช่ไหมสีหน้าแววตามันมาหมดเพราะฉะนั้นนักแสดงอย่ากังวลกับบทมากอ่านทำความเข้าใจมันพอถึงเวลาเล่นเนี่ย ความรู้สึกที่เราอ่านแล้วทำความเข้าใจมันเนี่ยมันจะออกมาเองไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเข้าใจไหมรู้ไหมเล่นด้วยความรู้สึกแววตามันจะได้ส่ง ว่าเรารู้สึกยังไงปากพูดแบบนี้แววตารู้สึกยังไงเข้าใจไหมลูกโอเคผ่านไปเดียครับที่ลูกไป